ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้มีกล่องรุ่นที่เป็นไฟนะครับสำหรับ Zello และ ts สาม นะครับ มาแนะนำนะครับ มีของน้องนะครับ น้องที่อยู่ น่าจะอยู่แถวชลบุรี หรือผมจำจำไม่ได้ต้องขอไปดูที่อยู่ที่อยู่อีกทีนะครับ ถ้าพูดผิดพลาดไปนะครับ น้องก็สั่งมานะครับ เพราะผมทำกล่องที่มีไฟ นะครับ มีหลอดไฟผมปิดดีก่อนนี่ครับ อ่าโอเค มีหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับสองหลอดสีเขียวกับสีแดงนะครับ เป็นกล่องรุ่นที่มีหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ แต่ตัวข้างหลังไม่มีตัวแบบอะแดปเตอร์ไว้ชาร์จฟงชาร์จไฟนะครับนะมีไฟโชว์สำหรับสีเขียวกับสีแดงนะครับนะโอเค แล้วก็อ่าแจ็คตัวนี้ผมก็ทำให้น้องเข้าไปนะครับ เพราะบางทีว่า ฟูจิเทลตัวเนี้ย อ่าร่องตัวเนี้ยมันจะลึกนิดนึง มันจะลึก มันจะลึกแล้วมันเข้าไม่ค่อยได้ เข้าไปเบาเสียงก่อน มันเข้าไม่ค่อยได้นะครับ มันเลยต้องต้องมีการเจียตรงนี้ออกนะครับ ก็น้องเขาส่งเครื่องเครื่องทั้งสองเครื่องมาเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ย ตอนแรกอ่ะ เปิดบล็อกไม่ได้เลย เปิดไม่ได้เลยยังไงก็บล็อกไม่ได้นะครับนะครับ ผมก็หาวิธีการโอ้โหเล่นวันนี้เล่นทั้งวันแล้วนะครับ หาวิธีการนะครับ ว่าจะทำไงให้มันเปิดบล็อกได้นะครับ สุดท้ายผมก็เปิดได้นะครับ แต่น้องเขาสั่งของใหม่มาให้ผมแล้ว ผมก็เลยมองว่าโอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ไปก็ได้ เสียงก็ยังดีอยู่ตัวใหม่น้องก็ไว้พกพาแล้วกันนะครับ ก็เขาสั่งมาเลยนะ มีกล่องมาเลยแน่ สั่งแล้วส่งมาให้เลยนะ เป็นตัว Commander ซี บี หกเจ็ด นะ สั่งแล้วก็ส่งมาที่ที่ร้านผมเลยนะครับ ผมก็มาทำการทำให้นะครับ โอเคนะครับ ไม่ได้ส่งมาแค่ตัว ตัวนี้ตัวเดียวนะ ตัวนี้ตัวเนี้ยวิทยุตัวเนี้ยส่งมาตอนแรกแล้วมันเชื่อมต่อว่าได้ก็เลยต้องไปดูว่ามันทำอะไร อ๋อ มันติดล็อกนิดนึงครับ มันเลยเปิดไม่ได้บล็อกนะครับ แล้วก็ส่ง to Gen สอง มานะครับ Gen สอง มา ผมก็ตั้ง user ให้น้องเขานะครับ ตั้ง user ให้น้องเขาเลยนะครับ แล้วก็ทำทุกอย่างนะครับ ลงโปรแกรมนะครับ ลง Zello ให้นะครับ ลง Zello ให้ ลง ts สาม ให้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ผมปิดบล็อกก่อนนะ นี่ครับนะ ออกก่อน ออกจากหน้า Zello ก่อน นี่นะครับนะนี่เป็นรูปน้องเขานะนะผมทำการตั้งค่าต่างๆนะครับโอ้ยโทษทีนะครับ นี่กดเมนูครับ เมนูหลัก นะครับ ก็ทำการตั้งค่านะครับต่างๆนะครับ น้องเขามีซิมมาให้ด้วยนะครับ ผมก็เนี่ยลงลง ts สาม ให้นะครับ แล้วก็ลง Zello ให้นะครับนะทั้งสองตัวนะครับ นะน้องเขาบอกว่าลงให้จัดการให้ผมหน่อย แล้วก็ข้างค่าภายในผมก็ตั้งให้เรียบร้อยนะครับนะแล้วน้องรับไปนะ เสียบสายที่รูหูฟังของตัว Gen ทู นะครับ ตรงนี้นะ ตัว Small Talk นะครับนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เวลาเสียบมันจะขึ้นรูปหูฟังนะครับนะ หูฟังแล้วมันแล้วก็จะมีขาไม้แหลมๆขึ้นไปนะครับ พยายามถ้าเสียบไม่เข้ายังไงก็ต้องดึงออกใหม่แล้วก็เสียบใหม่นะครับ จะมีรูปขาไม้โชว์ขึ้นไปนะครับ ทู Gen สอง นะครับผมผมตั้งแค่ user ของน้องเขานะเขาผมไม่รู้ว่าผมเขาจะไปใช้งานในกลุ่มอะไรเขาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องคุยน้องอีกทีเพราะ ถึงผมจะตั้ง user ให้แล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็มีบริการหลังการขายก็คือดูแลระบบให้ถ้าจะเพิ่มห้องตกแต่งห้องนะครับเจ้า Gen สองเนี่ยมันค่อนข้างจะตั้งยาก ตั้งยากเลยแหละ ปุ่มก็ลำบาก เดี๋ยวผมเซตจากคอมให้นะครับ เป็นการบริการนะครับ หลังการขายนะครับนะ เดี๋ยวเซตจากคอมให้จะเพิ่มห้องเพิ่มอะไรก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับนะ ส่วนตัวกล่องตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นของ มีไฟสีแดงสีเขียว วิทยุตัวนี้น้องเขาส่งมาตอนแรก ผมเปิดบล็อกให้ได้แล้ว แต่ตัวนี้ขั้นแกเพิ่งมาส่งมาใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล่องมีไฟมันทำงานยังไง ผมเสียบเรียบร้อยนะครับ เปิดโซโล่ผมเปิดบล็อกก่อนนะครับ น้องอย่าลืมนะ เวลาเสียบเสียบตัวนี้นะครับ ครบแล้วเชื่อมต่อกับกล่อง เสียบตรงนี้ครบแล้วนะครับ เปิดหน้าอันนี้ผมทดสอบด้านหน้าหน้าห้องไอโคนะ นะครับ ผมตั้งค่าบล็อกตั้งค่าความเสถียรอะไรให้หมดแล้วนะครับนะ กดตัวนี้ครับปึ้ม ตัวนี้ให้เป็นสีฟ้านะ เครื่องหมายบล็อกให้เป็นสีฟ้าในหน้าห้อง Zello นะ เป็นสีฟ้านะครับ น้องก็คงไม่ยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวก็คงมีการสอบถามเกิดขึ้นแน่นอนนะว่ายังไงนะครับ ผมจะตั้งทดสอบวิดีโอลง YouTube ให้ท่านน้องเขาดูก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ ตัวนี้นะ ตัว Full to Tail ตัวนี้นะครับ ผมเจียตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ตัวล่างผมก็เจียนะผมเข้าไม่ได้เลยมันแน่นมากขอบตรงนี้มันมันแน่นมาก แน่นอย่างมากก็เลยต้องเจียกรีดพลาสติกออกแต่จริงๆอ่ะของจริง ๆ ใหม่ๆ ก็จะมาแบบสมบูรณ์นะไม่ผมไม่ได้กรีดทุกตัวนะ ถ้าไหนเข้าได้แล้วผมก็ไม่กรีดนะครับนะ ผมกรีดให้มันเพื่อเข้าง่ายขึ้นนะครับผมจะเปิดนะครับ เปิดนะผมเปิดสวิตช์นะครับ นี่ครับ เปิดปุ๊บไฟเขียวติดเลยนะครับ เวลาเปิดมานะครับ เปิดขึ้นมานะ อันนี้ปิดนะ อันนี้นี่เบาเสียงอยู่นะครับ มันเบาเสียงอยู่นะ นะ โทษทีมันวอล์กผมพูดแรงไปหน่อยนิดนึง โอเคนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บนะ บิดสวิตช์ไปหนึ่งที นิดนึง หนึ่งหนึ่งขีด สองขีด สามขีด นิดเดียวครับ ประมาณสามขีดนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะ ปุ๊บ นี่เชื่อมต่อ มีไฟโชว์สีเขียวนะครับ บอกสถานะว่าตอนนี้พร้อมทำงานแล้ว พร้อมให้มีเสียงไหลเข้ามาแล้วนะครับ ผมเปิดในตัวห้องของ เอ่อบล็อกเรียบร้อยในห้องตัวห้องทดสอบ โอเค ผมเปิดเครื่องนี้บ้าง อยู่เครื่องนี้นะครับ ของน้องเขา Commander หกเจ็ดสองบรรทัดนะครับ ตั้งช่องที่หนึ่งนะครับ ผมทดลองช่องที่หนึ่งนะครับ นะครับสักครู่นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะกดคีย์นะครับ ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบ ดูนะครับ ดูกล่องนะ
ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบทด สอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
อ่าพูดเสร็จไฟแดงดับนะครับ มันจะมีค้างท้ายคีย์นะครับ ก็เดี๋ยวไปตั้งค่าบางทีมันมีสัญญาณที่ความถี่มันตรงช่องกันนะครับ ถ้าถ้ายังไม่ถ้ายังไม่กดคีย์จากเครื่องนี้ไปนะครับ โดยที่ไปหาเครื่องนี้นะครับ ไฟสีเขียวจะบ่งบอกสถานะการทำงานคือโชว์ไว้ก่อน ว่าตอนนี้มีการเสียบตัวเนี้ยเชื่อมต่อตัวเนี้ยนะครับ มาที่ไฟเขียวตัวเนี้ยผ่านกล่องเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าที่ Gen สองเรียบร้อย เข้าที่ระบบโทรศัพท์เรียบร้อยนะครับ กล่องตัวนี้ใช้ได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็ Gen สอง Gen หนึ่งนะครับนะโอเค ผมกดคีย์อีกรอบนะครับ คุยครับ ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
นี่นะครับ เดี๋ยวถึงเวลาไฟสีแดงจะตัดไปนะครับ อาจจะมีหลงหลงท้ายคีย์มาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปตั้งค่าบล็อกค่าอะไรให้เรียบร้อยอีกทีนะครับนะ น้องก็คงอยู่ที่พื้นที่ด้วยครับ บางทีผมอยู่หน้าย่านนิคมก็สัญญาณเข้ามากวนบ้าง แต่มีเสียงค่าทีไม่มีผลอะไรนะครับนะะกดอีกทีครับ ทดสอบไปดูนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
นะครับ อ่าอีกทีนึงครับ โอเคนะครับนะ โอเค ถือว่าเป็นผล ถือว่าโอเคนะครับนะ ผมปิดก่อนนะครับ โอเค กล่อง มีไฟโชว์บอกสถานะว่าตอนนี้ทุกอย่างถูกการทำงานนะใบหลอดไฟสีเขียวนะครับ สีเขียวคือพร้อมทำงานและมีการเชื่อมต่อจากวิทยุนะครับ ผ่านกล่องมีไฟสีเขียวทำงานเชื่อมต่อกับ Gen สอง เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ มีไฟเขียวทำงานนะครับนะ แล้วก็เวลากดคีย์จากวิทยุนะครับ กดจากตัวนี้เข้าตัวนี้เมื่อกี้มันเป็นสีแดงตรงนี้เนาะเป็นไฟสีแดงปุ๊บเข้าตรงนี้เป็นสีเหลืองเสร็จปุ๊บสัญญาณเสียงก็วิ่งมาเสร็จปุ๊บยังยังไม่แดงนะยังเขียวอยู่นะปุ๊บวิ่งมาเสร็จปุ๊บตึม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 ก็เข้าระบบไป แต่เมื่อมีการ คุยมาจาก Zello ในห้อง Zello ก็คุยกันมาปุ๊บ ก็จะเป็นสีแดงตึมนะครับสีแดงตึมเลยว่ามีคนตอบโต้กลับมาก็เข้าวิทยุแล้วก็มาเข้าวิทยุตัวนี้ครับหลักการประมาณนี้ครับกล่องรุ่นมีไฟนะครับรุ่นล่าสุดของผมนะครับนะแล้วก็มีคนสั่งกล่องพวกลิงก์ ที่เป็นแบบ ข้ามห้องมาด้วยนะครับนะของน้องตัวนี้ก็จะเป็นของตัวของกล่องมีไฟนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะเล่นซะมึนเลยครับวันนี้นะกับตัวนี้นะครับโอ้โหเปิดเปิดบล็อกยากมากกว่าจะไปหาตัวโปรแกรมข้างในให้เปิดบล็อกผมเล่นผมซะมึนเลยนะปิดเข้าปิดออกแทบจะต้อง reset เครื่องเลยครับนะแต่ก็พยายาม ใช้มันได้ก็คิดว่าถ้าไม่ได้ยังไงผมก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวบล็อกแน่นอนแต่พอดีว่าตัวนี้ใช้ได้แล้วก็โอเคนะครับน้องก็ส่งตัวนี้มาพอดีก็ไม่เป็นไรตัวนี้ให้น้องก็พกของใหม่ไปแล้วกันเห็นน้องเขาบอกว่าตัวนี้มันเก่ามันนานแล้วก็พกของใหม่ไปครับสัญญาณแรงกว่านะครับ Commander ตัว ซี บี หกเจ็ด นะครับนะแล้วก็เครื่อง Gen สอง ที่น้องก็มาให้ผมตั้งค่าเรียบร้อยตั้งค่า Zello ts3 ลงโปรแกรมไม่เรียบร้อยถ้าจะเพิ่มห้องยังไงก็เดี๋ยวน้องคงทักมาเดี๋ยวเราก็จะจัดการกับคอมให้ดูแลระบบดูแลห้องของ user ของน้องก็ให้นะครับไปแล้วครับ bye bye จุ๊บจุ๊บโอ้อย่าลืมเลยนะครับใครสนใจสนใจกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยนะครับติดต่อมาที่ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ หก เป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับไปแล้วครับ bye bye จุ๊บจุ๊บ